ใครกันนะคะที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะคะใครกันที่แอบหึงหวงคุณอยู่เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะสำหรับ topic นี้นะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวเนาะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะก็จะมีแบบพิมพ์ตอบนะคะแล้วก็มีแบบโทรคุยนะคะไปดูกันใครแอบหึงหวงคุณอยู่เบาๆนะคะเบาๆหรืออาจจะประสาทกินอยู่ก็ได้นะหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่ Hierophant นะคะใบที่สองเป็นหนึ่งดาบนะคะใบที่สามเป็น Seven of Cups นะคะใบที่สี่เป็น Six of Swords นะคะใบที่ห้าเป็น The Star นะคะใบที่หกเป็นสิบเหรียญหนึ่งไม้เท้า Emperor นะคะสามถ้วยแล้วก็ตึกพังนะคะโอเค ไพ่นะคะมี เด่นๆนะคะอยู่สองประเภทนะคะคนคนแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มของคนที่เป็นสามีภรรยานะคะหรือว่าเป็นคนที่ เป็นคนรักของคุณนั่นแหละที่แบบชัดเจนมากแล้วนะคะคืออาจจะเป็นแฟนกันจริงจังหรือว่าคบกันหากันแบบจริงจัง serious relationship นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณแต่งงานกันนะคะเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวเนี่ยค่ะเป็นคนที่หึงแล้วก็หึงหนักมากด้วยนะคะถ้าเขาหึงคุณนะคนที่เป็นครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่เก็บอาการนะคะเขาจะคุยหรือไม่ก็จะบอกเลยว่าหึงหรือว่าโวยวายนะคะเป็นฟืนเป็นไฟจะแต่งตัวจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีส่วนร่วมด้วยเพราะเป็นคนขี้หึงนะคะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยสวยมากหรือว่าหล่อมากในสายตาของเขานะคะเขารับไม่ได้ถ้าจะมีคนแบบมาหึงมาแบบมามองคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแบบเออมาเหลียวมองคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สองนะคะอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นคนที่เขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วนั่นแหละนะคะเป็นคนที่เขาไม่ได้โสดแต่เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะหรือจริงๆแล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วแต่มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะลักษณะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่แบบอ่าไม่ค่อยได้คุยกันหรือไม่ค่อยได้เจอกันนะคะแล้วก็ เป็นคนที่หน้าตาดีเหมือนกันเป็นคนเสน่ห์แรงเหมือนกันนะคะอันคนนี้เขาแบบแอบหึงคุณอยู่นะคะหญิงคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลมากกว่านะคะแบบเป็นมีระยะห่างของการคุยกันนะเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่โสดนะคะแล้วก็มีการแอบหึงคุณอยู่เบาๆนะคะขนาดแบบ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมีพันธะอยู่แล้วนะคะแต่ก็ยังชอบก็ยังแอบหึงแอบหวงนะคะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะเวลาที่เขาหึงคุณเนี่ยนะคะเขาอาจจะทำเป็นหาเรื่องคุณนะคะหาแบบงอนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเช็คว่าตัวเองยังสำคัญอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็อย่าหึงกันให้หนักมากนะคะ